สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลูกเป็นเรื่องการลำเลียง การแลกเปลี่ยนแก๊สแล้วก็การลำเลียงแก๊สนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเนาะครับที่แล้วเราได้ ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างนะครับที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจรวมถึงโครงสร้างใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะฮะไม่ว่าจะเป็น <coughs> ทางเดินหายใจของเราต่างๆนะครับรวมถึง กลไกที่ทำให้เราสามารถหายใจเข้าออกได้นะครับซึ่งอาศัยการ เปลี่ยนแปลงของความดันอากาศนั่นเองนะครับโอเคทีนี้วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าการแลกเปลี่ยนแก๊สแล้วก็การลำเลียงแก๊สนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับโอเคเนาะ ในภาพนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่ามนุษย์ของเราเนี่ยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ ไปอยู่ในสภาพที่ไม่มีอากาศนะครับหรือที่ว่าอวกาศอาวะคือไม่มีเนาะอวกาศเนี่ยนะครับก็จำเป็นที่จะต้องใช้ อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จะทำให้สามารถร่างกายนี้สามารถดำรงอยู่ได้แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนแก๊สรวมถึงลำเลียงแก๊สได้เป็นปกตินะครับเรามาดูกันว่าทำไมครับเมื่อเราไปอยู่ในสภาวะ ที่ไม่มีอากาศนะครับหรือในบริเวณที่มีความสูงมากๆเหนือระดับน้ำทะเลเนี่ยนะครับมันจึงส่งผลต่อการแลกเปลี่ยนแก๊สหรือการลำเลียงแก๊สของเราได้นะครับโอเคทีนี้ คำถามแรกนะครับก็คือการแลกเปลี่ยนแก๊สของเราเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนบ้างนะครับจากคาบที่แล้วนะครับที่เรียนได้ทำปฏิบัติการไปนักเรียนก็คงจะพอ ตอบได้ใช่ไหมครับว่า บริเวณหรือตำแหน่งแรกเลยนะครับที่เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับ ในกรณีของแก๊สออกซิเจนนะครับก็คือจะเกิดขึ้นที่บริเวณถุงลมนั่นเองนะครับแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็คือเกิดขึ้นที่บริเวณเซลล์ของเรานะครับ โอเคเนาะแล้วก็การแลกเปลี่ยนแก๊สนี้นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่าง ถุงลมกับหลอดเลือดนะครับหรือตรงนี้นี่เนาะนี่อย่างเช่นแก๊สออกซิเจนใช่ไหมครับก็จะแพร่จากถุงลมเข้าไปในหลอดเลือดนะครับ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็จะแพร่จากเซลล์เข้ามาในหลอดเลือดส่วนแก๊สออกซิเจนครับเมื่อลำเลียงมาแล้วก็จะแพร่จากหลอดเลือดเข้าไปในเซลล์นั่นเองโอเคนะครับอันนี้ก็คือ ตำแหน่งที่เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับโอเคเนาะ <coughs> เนี่ยอันเนี้ยนะครับที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับออกซิเจนใช่ไหมครับเมื่อถูก ลำเลียงเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาในถุงลมก็จะแพร่จากถุงลมเข้ามาในหลอดเลือด ขณะเดียวกันใช่ไหมครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถูกลำเลียงมาจากเซลล์ใช่ไหมครับก็จะแพร่จากเซลล์เข้ามาในถุงลมแล้วก็ถูกกำจัดทิ้งใช่ไหมครับโดยการหายใจออก ส่วนที่บริเวณเซลล์นะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับซึ่งเกิดขึ้นภายในเซลล์ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี้เกิดจากกระบวนการสลายสารอาหารระดับเซลล์นะครับเพื่อที่จะสร้างพลังงานนั่นเองเป็นของเสียที่เกิดจากการสลายน้ำตาลใช่ไหมครับคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะแพร่จากเซลล์เข้ามาในหลอดเลือดขณะเดียวกันแก๊สออกซิเจนครับที่ถูกลำเลียงมาเมื่อมาถึงเซลล์ก็จะแพร่จากเซลล์ขอโทษก็จะแพร่จากหลอดเลือดเข้าไปในเซลล์อันนี้เห็นไหมครับมันเกิดการแลกเปลี่ยนขึ้นระหว่างแก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองโอเคนะครับ <coughs> การแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับเกิดจากความแตกต่างของความดันย่อยของแก๊สนั้นนะครับเนาะในกรณีความดันย่อยนะครับก็คือความดันของแก๊สชนิดหนึ่งนะครับภายในปริมาตรที่กำหนดซึ่งสามารถคำนวณได้จากผลคูณนะครับของความดันรวม แล้วก็สัดส่วนของแก๊สนั้นนะครับอย่างเช่นนะครับที่ระดับน้ำทะเล ที่ระดับน้ำทะเลนะครับความสูงที่บริเวณระดับน้ำทะเลเลยเนี่ยความดันรวมของแก๊สในบรรยากาศนะครับก็จะมีค่าประมาณ70มิลลิเมตรประหลอดขอโทษ760มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งในอากาศเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามีแก๊สออกซิเจนนะครับประมาณ 21% นะฮะดังนั้นครับความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนนะครับก็คำนวณได้จาก เนี่ยนะครับ PO2 เนี่ย P ย่อมาจากคำว่า pressure ใช่ไหมครับ E S ขอโทษครับ pressure เนาะ O2 ก็คือออกซิเจนใช่ไหมครับ PO2 ก็คือความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนเนี่ยก็หาได้จาก760ครับคูณ21ใช่ไหมครับก็คือเปอร์เซ็นต์ของ แก๊สออกซิเจนนั้น 21% ก็คือ ร้อยละ21ใช่ไหมครับก็หารด้วย100ก็จะประมาณ160มิลลิเมตรประหลอดเพราะนั้น แก๊สออกซิเจนครับในบรรยากาศที่ระดับน้ำทะเลนะครับก็จะมีค่าประมาณ160มิลลิเมตรประหลอดนั่นเองก๊าซอื่นๆก็จะคำนวณได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับมีประมาณ 0.03 ใช่ไหมครับก็เอา760คูณด้วย 0.03 ใช่ไหมครับหารด้วย100ก็จะได้ ความดันย่อยของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศ ทีนี้เช่นเดียวกันครับ ความดันย่อยนะครับของแก๊สแต่ละบริเวณเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างเช่นในภาพนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่า ในถุงลมนะครับในถุงลมเนี่ยมีความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนอยู่ที่160มิลลิเมตรประหลอด ส่วนในหลอดเลือดฝอยครับมีความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนครับอยู่ที่ประมาณ40มิลลิเมตรประหลอดเพราะฉะนั้นครับ ก่อนหน้านี้เนาะเราเรียนว่า เราสามารถ หายใจเข้าออกได้ยังไงนะครับ เช่นเดียวกันครับอันนี้เนาะ แก๊สครับก็จะแพร่จากบริเวณที่มีความดันย่อยของแก๊สนั้นสูงไปยังบริเวณที่มีความดันต่ำดังนั้นครับจากภาพนี้แก๊สออกซิเจนครับก็จะแพร่จากทำให้แก๊สออกซิเจนสามารถแพร่จากถุงลมเข้ามาในหลอดเลือดฝอยได้นั่นเองโอเคนะครับ อ่ะเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาลองทำตอบคำถามจากข้อมูลในกราฟนี้ดูนะครับ คำถามครับถามว่า จากกราฟนี้นะครับบริเวณใดของร่างกายมีความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนสูงที่สุดและต่ำที่สุด เพราะเหตุใด และบริเวณใดของร่างกายครับที่มีความดันย่อยของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงที่สุดและต่ำที่สุดนะครับเพราะเหตุใด ไปดูคำถามแรกนะครับที่ถามว่าบริเวณใดของร่างกายครับที่มีความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนสูงที่สุดและต่ำที่สุดนะครับ จากภาพนี้เราจะเห็นว่านี่นะครับบริเวณที่มีความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนสูงที่สุดใช่ไหมครับก็คือที่นี่ใช่ไหมครับอากาศที่เข้ามานะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในถุงลมนั่นเองนะครับก็ประมาณ160ถ้าอากาศเนาะและในถุงลมก็เหลือประมาณ104แล้วต่ำที่สุดก็คือตรงไหนครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับที่หลอดเลือดเวนนั่นเองหลอดเลือดเวนเป็นหลอดเลือดถ้าเรียกภาษาบ้านๆเราก็คือหลอดเลือดดำใช่ไหมครับเป็นหลอดเลือดที่มีแก๊ส ออกซิเจนอยู่ต่ำนะครับเห็นไหมครับ <coughs> ทำไมล่ะทำไมที่บริเวณหลอดเลือดเวนมีความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนต่ำสุดก็เพราะว่า หลอดเลือดเวนนะครับเป็นหลอดเลือดที่กลับมาจากเซลล์ใช่ไหมครับนำเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงกลับมาจากเซลล์เพราะฉะนั้นออกซิเจนครับมันได้แพร่เข้าไปในเซลล์แล้วแล้วหลอดเลือดนี้ก็รับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาเพราะฉะนั้นแก๊สออกซิเจนจึงต่ำแล้วนั่นเองโอเคนะครับส่วนเนี่ยที่หลอดเลือดที่ถุงลมเนี่ยครับมีแก๊ส ออกซิเจนสูงก็เพราะว่าอะไรครับก็เพราะเพิ่งหายใจเข้ามาใช่ไหมครับแก๊สออกซิเจนก็แพร่จากถุงลมเข้ามาในหลอดเลือดนั่นเองนะครับโอเคเนาะ <coughs> เนี่ยโอเคนะ ทีนี้แล้วถ้ากรณีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ล่ะที่ไหนที่มันต่ำสุดที่ไหนมันสูงสุดนะครับเนาะนักเรียนครับนักเรียนดูนะครับจากกราฟนี้เราจะเห็นว่า บริเวณที่มีความดันย่อยของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงสุดคาร์บอนไดออกไซด์สีฟ้านะครับก็คือที่บริเวณเนื้อเยื่อ ทำไมที่เนื้อเยื่อครับมีสูงสุดอันนี้ในกราฟนี้จะเห็นว่าเขาเขียนว่ามีมากกว่า 45 มิลลิเมตรประหลอดเลยนะครับ ก็เพราะว่าที่เซลล์ใช่ไหมครับจะเกิดกระบวนการสลายสารอาหารระดับเซลล์ใช่ไหมครับเพื่อที่จะสร้างพลังงานนั่นเองและของเสียที่เกิดจากการสร้างพลังงานก็คือแก๊สอะไรครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็แพร่เข้าไปในหลอดเลือดเวนใช่ไหมครับ เพราะนั้นที่เนื้อเยื่อแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จึงสูงสุดนะครับโอเคนะแล้วต่ำสุดคือที่ไหนครับก็แน่นอนที่ในหลอดเลือดแดงหรือหลอดเลือด artery นะครับจะต่ำสุดโอเคนะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี้ก็ถูกลำเลียงกลับไปหัวใจหัวใจก็สูบฉีดไปที่ปอดใช่ไหมครับเพื่อที่จะกำจัดออกไปนั่นเองโอเคนะลูกนะ คำถามครับเซลล์ของเนื้อเยื่อปอดต้องการออกซิเจนไหมเพราะเหตุใด คำตอบคือ ต้องการใช่ไหมครับเพราะว่าเซลล์ของเนื้อเยื่อปอดก็ต้องสร้างพลังงานเช่นเดียวกันโอเคนะถ้าไม่มีพลังงานไม่มีออกซิเจนก็สร้างพลังงานไม่ได้สร้างพลังงานไม่ได้ก็ตายเช่นเดียวกันแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็เกิดขึ้นที่เซลล์ของเนื้อเยื่อปอดแล้วก็ต้องถูกลำเลียงไปกำจัดโดยการแลกเปลี่ยนแก๊สเช่นเดียวกัน เพื่อความเข้าใจนะครับอีกทีนึงนักเรียนดูกราฟนี้นะครับแล้วก็ตอบคำถามที่ถามว่าเมื่อนักท่องเที่ยวปีนภูเขาที่มีความสูงนะครับประมาณ 5,800 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลเนี่ยอาจมีอาการ ปวดหัวครับวิงเวียนอ่อนเพลียหายใจลำบากนะครับบางทีถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับที่เราเรียกว่า altitude sickness นะครับลูก ทำไมครับจึงมีเหตุอาการเหล่านี้ขึ้นนะครับ คำตอบนั้นมาจากกราฟนี้นะครับกราฟนี้นักเรียนจะเห็นว่าเป็นกราฟที่แสดงความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนที่2บริเวณใช่ไหมครับบริเวณแรกที่เป็นเส้นทึบเนี่ยนะครับก็คือที่ระดับน้ำทะเลคือที่เราอยู่ทั่วๆไปนี่แหละครับส่วนใหญ่ที่เราอยู่ก็ระดับน้ำทะเลสูงกว่านิดหน่อยหรือต่ำกว่านิดหน่อยนะครับ และอีกบริเวณหนึ่งครับก็คือเนี่ยเส้นประนะครับก็คือ 5,800 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลสูงมากเลยนะครับ 5,800 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลเทือกเขาสูงๆเลยนะครับส่วนใหญ่ก็แถบทิเบตใช่ไหมครับฮิมาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนปาล ภูฏานอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้เราจะเห็นว่าเมื่อ อยู่ที่ความสูงที่ระดับ 5,800 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลเนี่ยนะครับความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนจะเป็นยังไงครับมากกว่าหรือต่ำกว่าครับ ต่ำกว่าใช่ไหมครับเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเอาที่บรรยากาศเลยนะเอาแค่ที่บรรยากาศนะถ้าที่ระดับน้ำทะเลครับมีความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนก็จะประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ ประมาณ160มิลลิเมตรประหลอด แต่ถ้าที่ ความสูง 5,800 เมตรครับความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนนะครับจะลดลงเหลือแค่ประมาณ75มิลลิเมตรประหลอดเช่นเดียวกันครับ หายใจเข้าใช่ไหมเมื่อกี้นี่หายใจเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย 5,800 เมตรเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือประมาณเนี้ยใช่ไหมฮะประมาณเนี้ยเนาะก็เท่าไหร่เองประมาณ50มิลลิเมตรประหลอดซึ่งเมื่อกี้เราดูถ้านักเรียนย้อนกลับไปดูตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ดูกราฟนี้เห็นไหมครับ ที่ เดี๋ยวนะครับนี่ดูตรงนี้เนาะเห็นไหมครับ ความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนในหลอดเลือดฝอยใช่ไหมครับมีค่าประมาณ40มิลลิเมตรประหลอด เนี่ยคือความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนในหลอดเลือดฝอยนะครับมีค่าประมาณ40มิลลิเมตรประหลอดเมื่อขึ้นไปที่ความสูง 5,800 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลครับความดันย่อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณใช่ไหมครับเนี่ย50มิลลิเมตรประหลอดแทบจะไม่ต่างกันเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่ต่างกันมันเกิดอะไรขึ้นครับ แก๊สมันก็ไม่สามารถที่จะแพร่จากอากาศเข้าไปภายในอะไรได้ครับหลอดเลือดฝอยได้นะครับทำให้ร่างกายได้รับแก๊สออกซิเจนน้อยลงนั่นเอง โอเคนะครับ เนี่ยภาวะเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้จริงๆมันก็ ถ้ามีการเตรียมตัวดีใช่ไหมครับมีการออกกำลังกายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพอนะครับก็จะอาจจะลดอาการเหล่านั้นได้บ้างนะครับแต่ก็ยังมีอยู่ดีนะครับในแต่ละปีก็มีผู้เสียชีวิตจากการ ปีนเทือกเขาสูงๆ เช่นเดียวกันโอเคนะครับ ทีนี้ เมื่อมีการแลกเปลี่ยนแก๊สแล้วนะครับแก๊สออกซิเจนแพร่จากถุงลมเข้าไปใน หลอดเลือดฝอยแล้วหรือขณะเดียวกันแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แพร่จากเซลล์เข้าไปในหลอดเลือดฝอยแล้วแล้วร่างกายมีการลำเลียงแก๊สเหล่านี้ได้อย่างไรเช่นลำเลียงแก๊สออกซิเจนไปที่เซลล์ได้ยังไง ลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากเซลล์มาที่ถุงลมได้อย่างไรโอเคนะครับเรามาดูกันเนาะ ในกรณีของการลำเลียงแก๊สออกซิเจนนะครับในการลำเลียงแก๊สออกซิเจนนะลูกนะ จะใช้ โปรตีนชนิดหนึ่งครับนะครับที่เราเรียกว่าฮีโมโกลบินเนี่ยโครงสร้างนี้ทั้งหมดเลยนะครับที่เป็น สายสีเขียวๆ4สายเนี่ยครับเป็นสายโปรตีน4สายนะครับ <coughs> แล้วก็มีหมู่ฮีมนะครับซึ่งในหมู่ฮีมเนี่ยก็จะมีธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบนะครับอันนี้เรียกว่าฮีโมโกลบินตัวย่อเราใช้ Hb นะครับ โครงสร้างนี้ครับจะทำหน้าที่จับกับออกซิเจนนะครับเมื่อออกซิเจนใช่ไหมครับแพร่จากถุงลมนะครับ เข้ามาในหลอดเลือดก็จะเข้าไปในเม็ดเลือดแดงนะครับแล้วก็จับกับฮีโมโกลบินที่อยู่ภายในเม็ดเลือดแดง ใน1ฮีโมโกลบินนะครับจะมีอยู่4ฮีมแต่ละฮีมก็จับกับออกซิเจนได้1โมเลกุลเพราะฉะนั้นฮีโมโกลบิน1โมเลกุลนะครับก็จะสามารถจับกับ ออกซิเจนได้4โมเลกุลนะครับจากนั้นก็จะถูกลำเลียงไปที่เซลล์ใช่ไหมครับเมื่อไปถึงเซลล์ปุ๊บ ก็จะปล่อยนะฮะนี่เมื่อไปถึงเซลล์ฮีโมโกลบินนะครับก็จะปล่อยออกซิเจนเข้าไปในเซลล์โอเคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเขียนสมการการลำเลียงแก๊สออกซิเจนครับก็คือฮีโมโกลบินใช่ไหมครับมาจับกับมารับออกซิเจนฮีโมโกลบินก็เหมือนแท็กซี่เนาะรับออกซิเจนเสร็จก็ ลำเลียงไปที่เซลล์ ในรูปของนี่ครับออกซิฮีโมโกลบินรูปนี้นะครับเรียกออกซิฮีโมโกลบิน พอไปถึงที่เซลล์ปุ๊บครับออกซิฮีโมโกลบินก็ต้องแตกตัวครับกลับมาปล่อยออกซิเจนออกไปปล่อยออกซิเจนไปให้เซลล์ฮีโมโกลบินก็ทำหน้าที่กลับไปรับออกซิเจนอีกทีหนึ่งเหมือนรถแท็กซี่ โอเคนะครับแค่นี้เอง โอเค ทีนี้มันมีเหตุการณ์นะครับที่ ถ้าเรานอนในรถยนต์ที่ติดเครื่องไว้เป็นเวลานานๆโดยที่เปิดแอร์เปิดเครื่องปรับอากาศนะครับแล้วก็ไม่ได้เปิดกระจกเลยนะครับอาจจะมีอาการปวดศีรษะอ่อนเพลียหรือบางทีท่านอาจจะตายได้เลยนะครับเสียชีวิตได้เลยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ สาเหตุมันเกิดจาก แก๊สที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ของเครื่องยนต์ใช่ไหมครับถ้ารถยนต์ไม่ได้วิ่งเนี่ยเนาะก๊าซตัวนี้ก็จะวนเวียนอยู่นั้นแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าไปในห้องเครื่องได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก๊าซตัวนั้นมีชื่อว่า คาร์บอนมอนอกไซด์หรือ CO ซึ่งก๊าซตัวนี้ครับ มีประสิทธิภาพในการจับกับฮีโมโกลบินได้ดีกว่าออกซิเจนเอาง่ายๆฮีโมโกลบินถ้ามีตัวเลือกให้เลือก2อันระหว่างคาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจนฮีโมโกลบินเนี่ยนางจะไปเลือกจับกับคาร์บอนไดออกไซด์ นางจะไม่จับกับออกซิเจนเพราะนั้นถ้ามี ขอโทษไม่ใช่คาร์บอนไดออกไซด์ครับคาร์บอนมอนอกไซด์เพราะฉะนั้นถ้ามีคาร์บอนมอนอกไซด์เยอะๆเนี่ยฮีโมโกลบินก็ไปจับกับคาร์บอนมอนอกไซด์ใช่ไหมครับ ร่างกายเราก็จะขาดออกซิเจนก็ทำให้เสียชีวิตได้นั่นเองเพราะนั้นถ้าเราจะนอนในรถนะครับนอนอย่างเงี้ยก็จอดรถในที่ร่มๆใช่ไหมครับรถกระจกลงแล้วก็ดับเครื่องยนต์นะครับโอเคเนาะ <coughs> แล้วก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นที่เซลล์ล่ะ มันมีการลำเลียงกลับเข้าไป ที่ถุงลมเพื่อจะกำจัดทิ้งได้อย่างไรโอเคนะครับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนใหญ่นะครับ เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับก็เกิดจากการสร้างพลังงานนั่นแหละเนาะก็จะแพร่จากเนื้อเยื่อครับเข้ามาในหลอดเลือดแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับมากกว่า 70% เลยก็จะแพร่เข้าไปในเม็ดเลือดแดงนะครับจากนั้นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับก็จะทำปฏิกิริยากับน้ำเนี่ยครับเห็นไหมคาร์บอนไดออกไซด์จะทำปฏิกิริยากับน้ำภายในเซลล์เม็ดเลือดแดง เกิดเป็นกรดคาร์บอนิกซึ่งกรดคาร์บอนิกก็จะแตกตัวครับได้เป็นไฮโดรเจนไอออนกับไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน ซึ่งการลำเลียงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะลำเลียงในรูปนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับไฮโดรเจนไอออนก็มีผลต่อความเป็นกรดเบสของเลือดนะครับซึ่งทำให้สมองส่วนพอเนี่ยรับรู้นะครับแล้วก็ควบคุมจังหวะการหายใจได้สั่งไปที่ medulla oblongata เนาะ ก็ลำเลียงไปเรื่อยครับพอไปถึง หลอดเลือดฝอยเห็นไหมครับที่อยู่บริเวณรอบๆถุงลมและก็เกิดปฏิกิริยาผันกลับใช่ไหมครับเนี่ย ไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนกลับไปรวมกับไฮโดรเจนไอออนเกิดเป็นกรดคาร์บอนิกจากนั้นกรดคาร์บอนิกก็แตกตัวครับได้น้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ครับกลับเข้าไปในถุงลมแล้วก็หายใจออกนั่นเองโอเคนะครับแค่นี้เอง โอเคเนาะ แล้วทีนี้ถ้าร่างกายเมื่อกี้ที่คุยกันไปได้รับคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไปจะส่งผลต่อความเป็นกรดเบสของเลือดได้อย่างไร ก็จากสมการเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับเนี่ยไฮโดรเจนไอออนใช่ไหมครับยิ่งมีมากเลือดก็จะเป็นกรดมากขึ้นเพราะนั้นถ้าได้รับคาร์บอนไดออกไซด์มากก็จะทำให้เลือดมีความเป็นกรดมากขึ้นซึ่งเลือดของเราเดี๋ยวเรานักเรียนจะเรียนในเรื่องต่อไปเนาะเลือดของเราเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติเป็นสารละลาย buffer นะครับเพราะฉะนั้น เลือดจะรักษา pH ให้คงที่อยู่เสมอถ้าเลือดเป็นกรดมากเนี่ยไม่ได้นะครับก็จะส่งสัญญาณไปบอกสมองเนาะสมองก็จะสั่งการไปที่กระบังลมกับกล้ามเนื้อที่กระดูกซี่โครงใช่ไหมครับให้หายใจทำงานเร็วขึ้นหดคลายตัวเร็วขึ้นแล้วก็หายใจเร็วขึ้นเพื่อจะกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้มากขึ้นนั่นเองโอเคนะครับ เพื่อความเข้าใจตอบคำถามนี้หน่อยนะครับ <coughs> ในภาพนี้นะครับ A เนี่ยคือถุงลมนะ ถุงลม ส่วนตรงนี้ครับคือหลอดเลือดฝอยที่อยู่รอบๆถุงลม ตอบคำถามหน่อยนะครับลำดับการแพร่ของออกซิเจนเป็นอย่างไรครับ ก็แน่นอนแพร่จากถุงลมมา เยื่อหุ้มถุงลมใช่ไหมครับ มาเยื่อหุ้มหลอดเลือดฝอยแล้วก็เป็นอันนี้เป็นเยื่อบุผิวบางๆนะครับ แล้วก็มาที่ในน้ำเลือดแล้วก็แพร่เข้าไปในเม็ดเลือดครับ A B C D แล้วก็ E นั่นเอง โอเคนะ ตำแหน่งที่มีออกซิฮีโมโกลบินก็คือตำแหน่ง E ครับเนาะออกซิฮีโมโกลบินนะครับก็คือฮีโมโกลบินจับกับออกซิเจนก็อยู่ที่ตรงนี้โอเคนะในเม็ดเลือด บริเวณใดครับที่แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์มีผลต่อการแลกเปลี่ยนแก๊สของออกซิเจนคาร์บอนมอนอกไซด์หรือ CO นะครับเมื่อกี้ที่คุยกันแล้วก็คือที่ E ครับ ฮีโมโกลบินจะไปจับกับคาร์บอนมอนอกไซด์แทนที่จะจับกับออกซิเจนนะครับทำให้ร่างกายขาดออกซิเจน แล้วที่ตำแหน่ง A และ D ครับบริเวณใดที่มีความดันย่อยของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงครับก็ต้องตอบ D นะครับโอเคในหลอดเลือดเนาะอ่ะ อันนี้น่าจะพอเข้าใจมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนแก๊สแล้วก็การลำเลียงแก๊สนะครับ เมื่อเสร็จตัวนี้แล้วนะครับลูกให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่3นะครับเรื่องการแลกเปลี่ยนแก๊สและการลำเลียงแก๊สนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ